ราศีใดที่พลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตากำลังจะนำพาคนรักคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ คู่แท้บุพเพสันนิวาสมาให้กับคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์โปรดประทานพรและคำทำนายนี้ให้แก่ผู้ที่ผ่านมาพบคลิปนี้ Two of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน King of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร Ace of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู The Sun Judgment The Star Ace of Pentacles Five of Pentacles ขอแสดงความยินดีด้วยกับชาวราศีธาตุน้ำ ชาวราศีธาตุไฟ และชาวราศีธาตุดิน คุณทั้งสามธาตุราศีคือคนที่พลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตากำลังจะนำพาคนรักคนที่ใช่ คนที่ถูกใจมาให้กับคุณ Two of Cups บ่งบอกถึงการเป็นคู่แท้ บุพเพสันนิวาสคนที่ใช่คนที่คุณกำลังรอคอยอยู่ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้กำลังเริ่มต้น คุณกำลังจะพบเจอกับคนที่ใช่ คนที่ถูกใจถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณมีแต่ความเจ็บปวด และคุณกำลังเสียใจกับความรัก ความรักครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นกับคุณหรือใครที่กำลังพบเจอกับความรัก ความสัมพันธ์ใหม่ๆ เริ่มต้นความสัมพันธ์ มีการพัฒนาความสัมพันธ์ ไปในรูปแบบของรักทางไกลหรือรักออนไลน์ก็ได้ Ace of Wands คือการ growing grow up การเติบโต การพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี ความสัมพันธ์ในครั้งนี้สามารถพัฒนาเป็นคนรักและคนที่ใช่อยู่ ใครที่กำลังสับสนหรือสงสัยว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่ คนที่ถูกใจของคุณหรือเปล่า ไพ่สองใบนี้บ่งบอกว่าเขาคือคนที่ใช่ของคุณ Judgment เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณกับเขาต้องพบเจอกันโดยโชคชะตา สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ ไพ่ที่บ่งบอกถึงการพบเจอคนที่ใช่ พระอาทิตย์กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทั้งสามธาตุราศี ความรักครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดี Ace of Pentacles หมายถึงหนึ่งเหรียญ การได้รับรางวัล การได้รับสิ่งดีๆ สิ่งตอบแทนที่คุณเคยได้ทำมา The Star คำอธิษฐานคำอ้อนวอน การร้องขอที่ได้ยินแล้ว เขากำลังส่งคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ คนที่คุณรอคอยมาถึง คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินก็ได้ หรือจะอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกนิสัยของการต่อเนื่อง มั่นคง สม่ำเสมอ ชัดเจนและหนักแน่น นี่คือคนรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักในครั้งนี้จะมาชดเชย ความเจ็บปวดในอดีต ความรู้สึกที่ทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจ หรือคุณที่เคยร้องขอความรักจากใครก็ตาม ความรักครั้งนี้คุณจะไม่ต้องเป็นผู้ร้องขอแล้ว เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ